ครับผมมาพบกับคอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อี พี ที่ หกสิบสอง นะครับผม ครับยังเป็นคู่เงิน เอ เจ อยู่นะครับ AUDJPY นะครับ หลังจากที่ราคาวิ่งไม่ถึง Target วิ่งมาชน Stop Loss นะครับ จังหวะเบรกแบบนี้ก็ใน Time Frame หนึ่งก็เข้าไป sell ต่อเลยนะครับ Sell breakout นะครับ ตั้ง Stop Loss ตรงนี้ Target ตรงนี้ และภายในแท่งถัดมาก็มาที่ Target ทันทีนะครับ เนื่องจาก ราคา break down ลงมานะครับผม มาที่ Target นะครับ ดูเฉลยแล้วก็ยังลงไปลึกนะครับ ได้อยู่ต้นเทรนเหมือนกันนะครับเนี่ย แต่ว่าก็มี Target ชัดเจนก็ได้ เพิ่มเปอร์เซ็นต์ win ในไม้นี้ไปในหลักการการ breakout ใน Time Frame หนึ่งชั่วโมง นะครับผม เอ่อก็เป็นออเดอร์ที่ win ได้หนึ่งออเดอร์ที่ภาคภูมิใจ ก็คงจะจบ คอนเทนต์เพื่อนปุ้ยเพื่อนเทรด อี พี ที่ หกสิบสอง ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ แล้วก็ ขอให้เพื่อนๆร่ำรวยความสุขครับผม สวัสดีครับ